คือผมอยากจะไล่มิติให้คุณฟังอะว่าเออถ้าเป็นมิติของปรมิตาบารมีสมถะวิปัสสนาสุญญตาเนี่ยเป็นมิติสิบหกชั้นฟ้าโลกุตระเป็นแค่สังกปะคือความต้องการเฉยๆ ตอนเนี้ยผู้หญิงอะ จะไปมีแฟนมีกิ๊กมีอะไรเขาก็ไม่ถือเพราะมิติเวลาเป็นมิติของเวลาของพระโพธิสัตว์ผู้ชายเขาก็โอเคไม่เป็นไร เห็นไหมยืมผู้หญิงใช้กันได้ <laughs> พอมันมิติลงมาสิบห้าชั้นดินโลกียะ อ่าเทพพรหมเทวดาเทพยดา เออพระอริยะ ทานศีลภาวนาเขาก็ยังให้อภัยฮะห้องนี้เป็นห้องที่ถามว่าพระอรหันต์ห้องนี้พระพุทธเจ้าห้องนี้พระอรหันต์แต่พอลงโอ้ยสังสารวัฏจตุรานียาผูไม่ได้นะ ตอนนี้ไม่ใช่คนที่พระเจ้าคนที่ขายวิญญาณให้ซาตานหรือปีศาจนะอ๋อนั่นเป็นทิศทางของอะไร สังสารวัฏน่ะนี่มันจตุรานียภูมิแล้วห้องพญามัจจุราชยมบาลแล้วคุณรู้เปล่า แล้วผู้ชายมันฆ่าผู้หญิงอ่ะโคตรน่าสงสารผู้ชายโอ้โหผู้หญิงคนโกรธผมเลยนะ โอ้มันไม่อยากจะฆ่าเจ้ามันก็มีแรงมาบังคับกูเออจับจับมือกูไปแทงคอผู้หญิงกูเป็นไรเขาปล่อยของกันไง ปีหกสี่อ่ะเป็นปีสุริยคราสแต่คนมีวิชามจะปล่อยของอ่ะ โอ้ผมเคยโดนของทำของทำแท้งตัวมรณะมาแล้วตอนโดนทำของอ่ะข้าซึ้งมาหมอกี่หมอรักษาไม่หาย หาสาเหตุของโรคไม่ได้ และยุคของผมเนี่ยเป็นยุคที่เรียกว่ายุควิทยาศาสตร์จ๋า ยุคพวกล่าอาณานิคมสเปนโปรตุเกสอังกฤษฝรั่งเศสเห็นไหมเออเขาคุยไปก็หาเราประสาทแดกว่าว่าเป็นไรไม่มีใครทำอะไรใจอะไรเจ้าเลยจริงๆไม่ใช่ผมเข้าสู่วันสุดท้ายชีวิตมาหลายครั้งแล้ว แต่แต่ว่าเราอะ บำเพ็ญเพียรภาวนาการเจริญสติ เห็นไหมแล้วเราก็สามารถที่จะข้ามพ้นวิกฤตต่างๆมาได้ ดังนั้นน่ะ ห้วงเวลา ห้วงเวลาคุณเห็นข่าวไหมเออคุณเห็นข่าวว่าทำไมเขาถึงคว้ามีดมาแต่ขอโทษนะคนที่โดนจิตมารเข้าสิงแล้วไปฆ่าคนไม่ให้อภัยคุณนะ เพราะมันเป็นยุคทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะ มันไม่ใช่เป็นยุคที่คนจะเมตตาคุณนะดังนั้นคุณต้อง ห้ามใจตัวเองก่อนอภัยทานก่อนที่ไปทำร้ายเขาผมรู้มันยาก มันยากคุณก็ต้องทำเพราะคนที่เดือดร้อนคือตัวคุณไม่ใช่ตัวเดือดร้อนคือพญามาร ไอ้พญามารเฮียมันทำเสร็จมันก็ไป <laughs> มันสิงมึงเสร็จมึงแทงเสร็จมันก็ยิ้มมันก็นั่งรอรับมึงแหละเห็นว่า เออ ดังนั้นอ่ะ ต้องฝึกสติห้ามใจ อย่าแทงมันนะ แทงตัว <laughs> แทงแทงขาด้วยเจ็บดีกว่าหรือว่าเออแทงผู้หญิงอะพ่อแม่เขามีอะ นั่นถึงบอกให้คุณฟังอะผมพูดตลกมันไม่ตลกนะ ผมก็เคยคิดมาก่อนเนี่ยแต่ว่าผมเป็นคนที่เรียกว่า ขั้นด้วยพระโสดาบัน ปิดจตุรบายทุชาติในสุขภูมิ ผมก็มีความโกรธ แต่ผมว่าไอ้ความโกรธของผมเนี่ยผมล้างมันได้ด้วยสติ โกรธสุดขีดเลย แต่พอถึงเวลาปั๊บทำเข้าไปเราก็ไม่ได้อะไรพูดง่ายผมรู้ยุคนี้คงพูดได้ได้อย่างนี้แน่เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันเข้าสู่เต็มละ ยุคของจิตมารอย่างน้อยคุณได้รู้ว่าตอนนี้เขาจะไม่อภัยคุณนะ อ่าถ้าคุณไปด่าเขาเถียงกันเดินออกมาเลยอย่าเถียงกันเห็นไหมโอ้ยไอ้ผู้ชายข้างบ้านไปเถียงกับผู้หญิง เสร็จแล้วพอมันเดินไปผัวมาฟันไอ้คนนั้นตายแล้วไอ้เพื่อนมันจะไปช่วยห้ามเพื่อนมันโดนแทงไปสิบกว่าแผลเนี่ย จะไปกินหมูกระทะ แม่อุตส่าห์รออยู่โดนแทงตายอ่ะ นี่มันข่าวสารนี่เยอะมากเห็นไหมเพราะว่าตัวเราเนี่ย ต้องเข้าใจอย่าไปหวาดระแวงอย่าไปหวาดกลัวเห็นไหมแล้วเนี่ยไอ้ของก็เช่นกัน โอ้ยวิชาอาคมสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมโอ้มันมีมนต์ดำมนต์ขาวอะ แล้วคนที่ใช้มนต์ดำเนี่ยมันเข้าตัวนะปีนี้พวกมนต์ดำจะเข้าตัวเลยแล้วพอมันจะเข้าตัวมันต้องปล่อยของทำไมมันไม่ปล่อยของมันจะเป็นบ้า เออเนี่ยผมฟังจากอาจารย์ที่เขาพูดพูดกันมาคนที่เขารู้อ่ะนี่คือเรื่องจริงหมดแหละ โรคซึมเศร้า สวัสดีครับ